สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kumuang Property ค่ะ แล้วคลิปนี้ค่ะไหมแพรพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่โซนหางดงค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านเดี่ยวนะคะ รีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลย เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัว บ้านหลังนี้พอเขารีโนเวทแล้วมีความเก๋สวยทันสมัยมากๆค่ะคุณผู้ชม แถมการเดินทางง่ายสะดวกมากๆเลย อยู่หลังกาดฝรั่งเพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ สามนาทีถึงคือใกล้มากเลยค่ะ แล้วก็ยังใกล้กับโรงเรียนนานาชาติสาธิตนะคะ ทวิภาษาเนี่ยห่างไปแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ห้า นาทีถึงค่ะ ห่างจากสนามบินค่ะเพียง สิบสอง กิโลค่ะ ยี่สิบแปด นาทีเท่านั้น หลังนี้เขาอยู่ในย่านชุมชนที่เงียบสงบนะคะ ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้ค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ รองรับจอดรถได้ถึง สอง คันเลยแถมมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวสุดๆค่ะ เดี๋ยวตามไหมแพรเข้าไปรับชมด้านในกันว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมค่ะ ไหมแพรฝากคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Kumuang ของเราด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์สวยๆในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันค่ะคุณผู้ชม หลังนี้นะคะเขาเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ ออกแบบแบบทันสมัยไม่ว่าจะเป็นโทนสีหรือรูปแบบบ้านนะคะ ตัวกำแพงบ้านค่ะ เขาทำมาสูงถึง สอง เมตรเลย ให้ความเป็นส่วนตัวสุดๆ ไม่ต้องห่วงเลยเวลาเราเล่นน้ำหรือว่าอยู่ภายในตัวบ้านนะคะ ก็คนข้างนอกมองเข้าไปไม่เห็นแน่นอนค่ะ ตรงนี้ค่ะ เขาทำเป็นพื้นหินทรายล้างมาแล้วนะคะ ตรงนี้รองรับจอดรถได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คันเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังปูเป็นหินให้แบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านข้างบ้านของตรงนี้ มีแทงน้ำสำรองมาให้เรียบร้อย ปลูกต้นไม้ค่ะ ปูปูหินมาให้พร้อมเลย ส่วนทางเข้าบ้านนะคะ จะอยู่ด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวไหมแพรพาไปชมค่ะ ทางเข้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูบานเลื่อนบานกระจกสไลด์ให้แบบนี้เลยมาบานใหญ่เลยนะคะ คุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวก่อนเข้าไปจะมีตรงนี้ค่ะ มีทางเชื่อมเดินไปสระว่ายน้ำด้วยนะ มีจุดโซนนั่งอาบแดดของเราด้วย แต่ว่าเดี๋ยวพาไปชมทีหลัง ตอนนี้พาเข้าไปชมในบ้านก่อนนะคะ พอเข้ามาในตัวบ้านนะคะ จะพบกับโซน living area โอ้ถ้าคุณผู้ชมมาเห็นในบ้านแล้วจะว้าวเหมือนไหมแพร บ้านหลังนี้ไหมใช้คำว่าชอบได้เปลืองมากๆเลย ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามานะคะ โซนนี้ค่ะ จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ อันนี้เขาออกแบบมาให้ครบครันนะคะ มีโซฟา ทีวีนะคะ แล้วก็แถมตู้วางของชั้นวางของมาพร้อมให้แบบนี้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้อีกนิดนึงค่ะ ที่ไหมแพรบอกว่าชอบมากๆคือ พอตรงโซน living นะคะ เขาติดแอร์มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ คุณผู้ชมหลังนี้ แล้วตรงนี้ค่ะก็ยังเป็นชั้นวางเก็บของได้ด้วยนะคะ ติดกระจกมาบานใหญ่มากผู้หญิงเนาะตรงนี้ก็คือเป็นอะไรที่ถูกใจมากๆก่อนออกจากบ้านเรา เรายังเช็คความเรียบร้อยได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแค่โซนห้องนั่งเล่นนะคุณผู้ชม เขาทำสีโทนออกมาได้อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ถัดมาค่ะ โซนนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของโซนห้องอาหารนะคะ แล้วก็โต๊ะรับประทานอาหาร ตรงนี้ติดโคมไฟมาให้ได้น่ารักนะคะ เขาทำเป็นลายไม้นะคะ โทนไม้โทนอบอุ่น มีเก้าอี้มารองรับให้ถึง หก ตัว สามารถนั่งรับประทานอาหารที่บ้านของเราได้เลย ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ห้องครัวนะคะ เขาทำเป็นเคาน์เตอร์มาให้เรียบร้อยเลย เป็นครัวฝรั่งนะคะ ตรงนี้ทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ นี่เลย วันนี้มีปาร์ตี้ เพื่อนๆมาทั้งโต๊ะ หรืออยากจะนั่งตรงบาร์ตรงนี้ ก็พร้อมเลยนะคะ มาพร้อมกับซิงค์ล้างจานค่ะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ ติดอันนี้เป็นเอาไว้ใส่น้ำยาให้เรียบร้อยคือ เขาทำมาดีมากๆนะคะ สีสวยมาก ตรงนี้ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวค่ะ มีหัวเตาแก๊สไฟหัวเตาไฟฟ้านะคะ มาให้ถึงสองหัวเลย พร้อม hood ดูดควันเรียบร้อย และ built-in มาให้ครบเลยค่ะ ตู้เย็นขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชม เครื่องอบขนมค่ะไมโครเวฟ โอ้โห หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะหลังนี้ ตู้เย็นมาถึงสองบานประตูใหญ่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ คือความเก๋ของเขามากๆนะคะนี่แค่ในส่วนของครัว ในส่วนของโซนชั้นล่างนะคะ ถัดมาค่ะ จากห้องครัวจุดนี้แล้วเนาะ เราก็จะมาในส่วนของ ชั้นล่างนะคะ จะมีห้องน้ำนะคะ ในตัวเอ้ยจะมีห้องน้ำชั้นล่างอยู่หนึ่งห้องนะคะ ก่อนจะไปชั้นล่างค่ะ คุณผู้ชม ชอบอีกแล้ว ตรงนี้มีบานกระจกบานใหญ่ให้เราเลยอะสามารถแบบดูตัวเองได้ตลอดไม่ว่าจะลงจากบ้านนะคะ ก่อนออกบ้านก็มีอีกอ่ะเดี๋ยวเลยจากกระจกมาจุดนี้ก่อนนะคะ จุดนี้ค่ะจะเป็นโซนซักล้างค่ะ เขามีเครื่องซักผ้ามาให้เรียบร้อยเลย พร้อมกับ built-in counter ค่ะ เราสามารถวางอุปกรณ์ในส่วนของซักผ้าเครื่องซักเอ่ออุปกรณ์เขาเรียกอะไรนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้าของเราได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นนะคะ เก็บของได้ด้วย และ อยู่กับนี่เลยค่ะ เชื่อมมีห้องน้ำในตัวนะคะ ตรงนี้ก็คือมาพร้อมเลยไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์ อ่างล้างมือติดกระจกมาให้เรียบร้อยแล้ว แถมตรงชั้นล้างมือเขานะคะ เขามีที่เก็บของให้เราด้วยนะ เขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่ใช้สอยนะคะ การออกแบบเนาะ นี่ถัดจากตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของชั้นสองค่ะ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปชมชั้นสอง ตรงนี้เขายังมีห้องเก็บของให้อีกนะคะ คุณผู้ชม หลังนี้เขาออกแบบพื้นที่ใช้สอยมาดีมากๆ ใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆเลยเนี่ยค่ะ พื้นที่ใช้สอยของบ้านและออกแบบมาได้กิ๊บเก๋เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนกันเนาะว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวพาไปชมชั้นสอง อย่างที่บอกค่ะ แค่ทางขึ้นบันไดก็ชอบแล้วอะไม่ว่าจะเป็นโทนสีหรือการจัดวางของบันไดที่ขึ้นมานะคะ มีราวให้ด้วยนะคะ ตอนขึ้นมา พอขึ้นมาปุ๊บค่ะ เดี๋ยวใหม่พาไปชมห้องแรกกันก่อนเนาะ โอเค ข้างบนจะมีสามห้องนอนนะคะ คุณผู้ชม เชิญค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง master ค่ะ เป็นยังไงบ้างสวยไหมคะ แต่สำหรับไหมแพรไหมแพรชอบมากเลยนะ อ่ะใช้คำว่าชอบเปลืองอีกแล้วกับที่นี่ เขา built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ โห บ้านใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวไหมแพรเปิดให้ดูเนาะ โอเค นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือเพิ่งเป็นตู้ใหม่เลยนะคะ เปิดได้ทุกบานเลย มีมาให้ถึงห้าบานเลยค่ะ มาพร้อมกับเตียงนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ ไซส์หกฟุตเลยค่ะ มีชั้นอุปกรณ์วางนะคะ ข้างหัวเตียง ตรงนี้ค่ะ มีทีวีที่เก็บของ built-in มาให้เรียบร้อยค่ะ ชั้นวางของตรงนี้ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยจริงๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาพร้อมกับระเบียงส่วนตัว ตรงนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะ จะมีระเบียงส่วนตัวของหน้าบ้านค่ะ ตรงนี้นะคะ ยามเช้าหรือยามเย็นนะคะ ลูกค้าสามารถแบบว่ามานั่งจิบชากาแฟของเราได้เลย ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ หน้าบ้านจะหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ นี่เลย ยามเช้าๆของเราค่ะ พระอาทิตย์ขึ้น นั่งจิบยามเช้าได้เลย ระเบียงค่อนข้างกว้างนะคะ เขาทำมาให้สวยเก๋มากๆเลยค่ะ นะคะ ยังไม่หมดค่ะในห้องนี้ และที่สำคัญเขาติดแอร์นะคะ ติดผ้าม่านมาให้หมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ติดกระจกมาให้ อันนี้เป็นอะไรที่คุณผู้หญิงจะชอบมากๆ หรือเปล่า แต่ไหมแพรชอบมากๆเลยค่ะ ชอบกระจกทุกจุด และห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้เขามีในส่วนของห้องอาบนะคะ มีกระจกนะคะ แบ่งกั้นมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเข้าไปดู เข้าไปให้ดูดีกว่า นี่ค่ะ เป็นห้องอาบติด rain shower มาให้เรียบร้อยวันนี้อยากยืนอาบก็ได้ หรือวันนี้เหนื่อยงานมามากเลยนะคะ อยากจะนอนแช่อ่างเขาก็มีอ่างจากุชี่มาให้ค่ะสำหรับห้อง master วันนี้นอนแช่สบายๆของเราไปเลย ติดสุขภัณฑ์มาให้เรียบร้อยค่ะ ติดกระจกติดโซนของซิงค์ล้างมือนะคะ ขออภัยค่ะ เกือบเออถูกแล้วถูกแล้วเกือบจะไปซิงค์ล้างจานซิงค์ซิงค์ล้างมือนะคะ ตรงอ่างล้างหน้าอ่าต้องใช้ว่า ในส่วนของอ่างล้างหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ติดกระจกมาให้เลย อันนี้จะเป็นห้องแรกนะคะ เป็นห้อง master แล้วยังมีอีกสองห้องค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปชมค่ะ งั้นเข้าห้องนี้ก่อนเลยนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นห้องรองนะคะ โห ออกแบบมาได้น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้อาจจะเป็นห้องของลูกเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นห้องของน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นห้องรองลงมาเนาะ เขา built-in ให้พร้อมเลย มีหัวเตียงนะคะ วางของได้ด้วยเนาะ มีชั้นวางของบนหัวเตียง นี่ค่ะ อันนี้เขา built-in ติดไปเลยนะคะ มีชั้นวางของบางทีวางนาฬิกาวางมือถือวางอะไรของเราได้เลยนะคะ ติดผ้าม่านมูลี่มาให้เรียบร้อย กระจกสามารถเป็นบานสไลด์เลื่อนปิดเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ มองเห็นวิวได้หรือว่าเราจะเปิดรับแสงช่วงเย็นยามเช้าก็ได้ค่ะ ตรงนี้มีกระจกบานเล็กๆน่ารักน่ารักสีขาวไว้ให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม แถมมีตู้เสื้อผ้านะคะ ขนาดใหญ่เลย เลื่อนได้ถึงสองฝั่งเลยนะคะของเราเลยค่ะ โอ้โห ห้องนี้ก็น่ารักไปอีกแบบค่ะ นี่ ส่วนอีกห้องหนึ่งค่ะ เป็นห้องเล็กนะคะ ถัดกันมาเลยค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องเล็กนะคะ ลูกค้าอาจจะแบบว่าเอาไว้เป็นห้องแต่งตัวก็ได้นะคะ ห้องเก็บของหรือจะเป็นห้องทำงานคือได้หมดเลยอยู่ที่ ความเขาเรียกอะไรนะ อยู่ที่ความอ่ะอยู่ที่การใช้งานของลูกค้านั้นๆนั่นเองนะคะ เขาทำกระจกมาให้เหมือนกันค่ะ เป็นบานสไลด์ปิดเปิดแบบนี้ได้เลยนะ ติดมูลี่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเลื่อนแบบนี้ได้เลยเนาะ ติดโคมไฟติดไฟมาให้พร้อมเสร็จสรรพเลย หรือบางท่านนะคะ อาจจะทำเป็นห้องพระห้องอะไรก็ได้ที่ของเรานะคะ แล้วซึ่งชั้นบนค่ะยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำกลางนะคะ จะค่อนข้างกว้างเลย เข้ามาปุ๊บคือกว้างเลยนะคะ มีที่แขวนให้เรียบร้อย มีในส่วนของโซนล้างหน้านะคะ เขาบิ้วมาให้ทุกห้องเลยนะคะ เก็บอุปกรณ์ของเรา ไว้ตรงนี้ได้เลย ติดสุขภัณฑ์มาให้เรียบร้อย ติดกระจกมาบานใหญ่มากๆ แทบจะเต็มกำแพงเลยค่ะ แล้วก็แบ่งโซนแห้งเปียกนะคะ ด้วยตัวกำแพงนะคะ เข้ามาตรงนี้ค่ะ ติด rain shower มาให้เรียบร้อยในโซนอาบแถมติดเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ครบครันจริงๆค่ะของหลังนี้ ในส่วนของชั้นบนนะคะไหมแพรพาชมละ เดี๋ยวจะพาไปชมไฮไลท์ของบ้านค่ะ จุดสระว่ายน้ำกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมสระว่ายน้ำค่ะ เราสามารถเปิดประตูเชื่อมมาตรงนี้ได้เลย หรือตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ยังสามารถเดินมาได้ด้วยนะคะ จากทางหน้าบ้านสมมุติว่าเรามาถึงปุ๊บยังไม่ได้แวะเข้าบ้านอยากจะเดินมาตรงนี้มานั่ง ตรงนี้มีริมระเบียง มีเก้าอี้สำหรับเอาไว้นอนอาบแดดไว้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชม ว่าแล้วก็อยากจะนอนอยู่ตรงนี้เลย คือดีมากๆ ตอนนี้ที่เราถ่ายกันนี่เป็นช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นนะคะ เงียบสงบมากๆค่ะหมู่บ้าน ตรงนี้เขายังมีในส่วนของ อ่าตรงฝักบัวนะคะ ไว้อาบไว้ก่อนเราลงน้ำแล้วก็แช่น้ำเนาะสระว่ายน้ำค่ะเป็นระบบเกลือนะคะ ตรงนี้กว้าง สามจุดห้า เมตรนะคะ ยาว แปด เมตรค่ะ ลึกเมตรยี่สิบนะคะ สามารถลงเล่นได้แบบสบายๆเลย มีในส่วนของระเบียงค่ะ เทอเลสตรงนี้เลย ให้นอนอาบแดดยาแบบชิลๆได้เลย กำแพงสูงถึง สอง เมตร ไม่ต้องห่วงค่ะ ส่วนตัวสุดๆค่ะ แถมปลูกต้นไม้มาให้แบบนี้นะคะ รอบบ้านเลยค่ะ ทำให้ดูสวยมากๆ สวยงามเลย อยู่ที่บ้านนะคะ ก็เหมือนได้ไปนอนเที่ยวที่พักต่างอากาศเลยค่ะ เพราะบ้านเขาออกแบบมาได้สวยเก๋มากๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะ ไหมแพรพาคุณผู้ชมเดินดูทั้งภายในบ้านแล้วก็นอกบ้านครบจบหมดแล้ว ชอบไหมคะสำหรับใครนะคะ ถ้าชอบหลังนี้แล้วอยากจะมาชมบ้านจริงนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ที่เราขึ้นไว้ให้ตรงแคปชั่นด้านล่างได้เลยนะคะ มาชมบ้านจริงกันได้เลยค่ะ บ้านเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ สวยงามตามที่เรารีวิวตามที่เห็นเลยค่ะ เดี๋ยวไหมแพรขออนุญาตนะคะ ทวนฟังก์ชันของบ้านหลังนี้อีกสักรอบนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ฟังก์ชันของบ้านค่ะ สามห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องนั่งเล่น แล้วก็ หนึ่งห้องซักล้างนะคะ รองรับจอดรถได้ถึง สองคันค่ะ เนื้อที่ หกสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร ราคา เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ การเดินทางก็ค่อนข้างง่ายสะดวกนะคะ ใกล้โรงเรียนนานาชาติ ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้กาดฝรั่งนะคะ ใกล้สนามบินนะคะ แถมยังอยู่ในย่านชุมชนที่เงียบสงบมากๆ เป็นส่วนตัวสุดๆค่ะ ถ้าเราถ้าใครคิดที่อยากจะมีบ้าน พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ในโซนใกล้เมืองแบบเงียบสงบแบบนี้แนะนำหลังนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะไหมแพรนะคะ และทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจะลากันไปค่ะคลิปนี้ค่ะไหมแพรฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Kumuang ของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะกดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์สวยๆในจังหวัดเชียงใหม่ ส่งตรงจากช่องเราค่ะ วันนี้ไหมแพรและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ